เครือร้านอาหารคาดการณ์ว่าผลประกอบการจะดีขึ้นในปีนี้นี่คือเหตุผลที่นักลงทุนควรคิดให้ดีก่อนจะเชื่อพวกเขา การเริ่มต้นปีใหม่ของเครือร้านอาหารถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากผู้คนต่างลดการใช้จ่ายเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนและร้านอาหารไม่สามารถพึ่งพาการปรับราคาเพื่อเพิ่มยอดขายได้อีกต่อไปไตรมาสสุดท้ายของปี 2024 แสดงให้เห็นถึงสัญญาณของความอ่อนแอและสถานการณ์อาจแย่ลงไปอีกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าซึ่งท้ายที่สุดแล้วอาจขึ้นอยู่กับว่าภาษีศุลกากรส่งผลต่อลูกค้าและธุรกิจอย่างไร ร้านอาหารเครือใหญ่บางแห่งเช่น McDonald's MCD 0.78% และ Chipotle Mexican Grill CMG 2.67% คาดว่าตัวเลขจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อผ่านไป1ปีแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะแน่นอนเสมอไปนี่คือสาเหตุที่พวกเขาอาจคิดผิดและเหตุใดนักลงทุนจึงควรใช้ความระมัดระวังเมื่อพิจารณาซื้อหุ้นร้านอาหารในตอนนี้ ยอดขายเติบโตช้าลงแต่บริษัทต่างๆก็มีความหวัง สำหรับนักลงทุนตัวเลขที่สำคัญที่ควรจับตามองเมื่อพูดถึงหุ้นร้านอาหารนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นยอดขายเสมอไป แต่เป็นการเติบโตของยอดขายที่เทียบเคียงได้ซึ่งจะบอกให้คุณทราบว่าธุรกิจเติบโตได้ดีเพียงใดโดยธรรมชาติตัวเลขที่เทียบเคียงได้นี้ไม่รวมผลของการเปิดและปิดร้านใหม่ ดังนั้นจึงทำให้เปรียบเทียบได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และนั่นคือปัญหาในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2024 ยอดขายร้านที่เทียบเคียงได้ของ McDonald's เพิ่มขึ้นเพียง 0.4% ทั่วโลกในสหรัฐยอดขายลดลง 1.4% Chipotle Mexican Grill ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นหุ้นที่เติบโตสูงสุดรายงานการเติบโตของยอดขายที่เทียบเคียงได้ 5.4% ในช่วงเวลาเดียวกันซึ่งดีกว่า McDonald's แต่เมื่อ 1 ปีก่อนอัตราการเติบโตดังกล่าวอยู่ที่ 8.4% แม้จะมีตัวเลขที่น่ากังวลแต่ทั้ง McDonald's และ Chipotle Mexican Grill ต่างก็คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมานายเอียน บเดนประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของ McDonald's กล่าวว่าบริษัทคาดว่าเศรษฐกิจมหภาคและสภาพแวดล้อมของผู้บริโภคจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้น Chipotle Mexican Grill คาดว่าสิ่งต่างๆจะดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังเช่นกันซึ่งตัวเลขจะดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเมื่อเทียบกับปีที่แล้วบริษัททั้งสองแห่งดูเหมือนจะไม่เตรียมรับมือกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวครั้งใหญ่ ทำไมนักลงทุนจึงควรระมัดระวัง ไม่มีใครอยากทำนายสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแต่ความจริงก็คือสงครามการค้าและภาวะเศรษฐกิจที่เลวร้ายลงอาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อทั้งยอดขายและกำไรของร้านอาหารแม้ว่าเครือร้านอาหารเหล่านี้จะเสนอส่วนลดเพื่อดึงดูดลูกค้าแต่ทางเลือกอื่นอาจเป็นการรับประทานอาหารที่บ้าน Costco Wholesale รายงานผลประกอบการเมื่อไม่นานนี้และพบว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปโดยพวกเขาใช้จ่ายเงินกับอาหารที่บ้านมากขึ้นซึ่งอาจรวมถึงอาหารบรรจุหีบห่อและอาหารแช่แข็งฝ่ายบริหารมองว่าพนักงานระมัดระวังมากขึ้นในการใช้จ่ายเงิน เรื่องนี้ไม่น่าแปลกใจนักเมื่อพิจารณาจากความกังวลเกี่ยวกับภาษีศุลกากรแต่เรื่องนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ระงับภาษีศุลกากรบางส่วนไว้จนถึงเดือนหน้าซึ่งหมายความว่าราคาอาจสูงขึ้นมากสำหรับทั้งร้านอาหารและผู้บริโภคในแง่หนึ่งต้นทุนของเครือร้านอาหารอาจเพิ่มขึ้นและในอีกด้านหนึ่งผู้คนอาจมีรายได้ที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยน้อยลง เมื่อพิจารณาจากระดับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับจำนวนภาษีที่อาจถูกบังคับใช้และระยะเวลาที่ภาษีจะมีผลบังคับใช้นักลงทุนอาจเสี่ยงที่จะเชื่อว่าสภาพเศรษฐกิจมหภาคจะดีขึ้นในช่วงปลายปีนี้แต่กลับอาจแย่ลงมาก คุณควรหลีกเลี่ยงการลงทุนในหุ้นร้านอาหารหรือไม่ ร้านอาหารชั้นนำอย่าง McDonald'sและ Chipotle Mexican Grill ถือเป็นตัวเลือกที่ดีในระยะยาวแต่สิ่งสำคัญคือต้องควบคุมความคาดหวังของคุณในตอนนี้ให้ดีเสียก่อนในอนาคตอันใกล้ร้านอาหารอาจเผชิญกับความท้าทายได้อย่างน้อยจนกว่าสภาพเศรษฐกิจจะดีขึ้นภายใต้สถานการณ์เช่นนี้คุณอาจต้องแน่ใจว่าคุณกำลังซื้อหุ้นในราคาที่ลดลงเพื่อชดเชยความไม่แน่นอนนั้นและเพื่อให้มีระยะขอบความปลอดภัยที่ดีในกรณีที่สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่คุณหวัง อย่างไรก็ตามทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้คือการรอและดูหุ้นร้านอาหารไปก่อนอาจมีความเป็นไปได้มากที่หุ้นเหล่านี้จะร่วงลงในปีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากผลประกอบการไม่สอดคล้องกับความคาดหวังในแง่ดี